Is it done, Yuri?
No, Comrade Premier. It has only begun.
ถ้าผมบอกให้คุณนึกถึงเกม Command Conquer Red Alert 2 สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวคุณคืออะไร ระเบิดนิวเคลียร์หรือหอกคีรอฟ หรือเสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นในเพลง Hell March แต่สำหรับพวกเราหลายคน ภาพจำที่ชัดเจนที่สุดนั้นกลับไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นชายหัวโล้นที่มีรอยสักกลางหน้าผากและสายตาที่เหมือนจะมองทะลุจอมาสะกดจิตเราได้ ในจักรวาล Command Conquer เรามีเคนเป็นศาสดาที่อยู่ยืนยงมาเกือบทุกภาคในซีรีส์ไทบีเรียมานะ แต่ Yuri นั้นต่างออกไป เชื่อไหมว่าตัวละครระดับ iconic ตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วมีบทบาทหลักแค่ในภาค 2 และภาคเสริมเท่านั้น เขาโผล่มาแค่ยุคเดียว แล้วก็หายไปตลอดกาล ทำไมตัวร้ายที่ดูเหมือนตัวตลกหลุดมาจากหนังเกรด B ถึงกลายเป็นฝันร้ายของผู้เล่น RTS ทั่วโลก ทำไมเขากลายเป็นมีมที่ฆ่าไม่ตาย และทำไมการแสดงของ Udo Kier ถึงทำให้ตัวละครนี้มีจิตวิญญาณที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงชายผู้บงการจิตใจคนทั้งโลก และร่วมรำลึกถึงตำนานบทนี้ไปพร้อมๆกัน เตรียมใจคุณให้พร้อม because Yuri is master ก็เรียกว่ามันเป็นความบังเอิญนะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะทราบข่าวการเสียของเขาเนี่ย ผมก็ไม่ได้เกม Yuri มาพักใหญ่นะ ผมเพิ่งจะมาเล่นเมื่อ 2-3 วันก่อนจนกระทั่งมารู้ข่าวในวันที่ผมอัดเสียงเนี่ยว่าเขาเสียนะครับ มันก็เป็นความบังเอิญที่แบบน่าเศร้าเนาะ อุตส่าห์กลับมาเล่นด้วยความคิดถึงไง จู่ๆก็มาเจอข่าวนี้เข้า เอาละ ถ้าพูดถึงดีไซน์ของ Yuri เราจะย้อนกลับดูต้นแบบที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ รัสปูติน ทีมงานเวสต์วูดเนี่ยไม่ได้เอาแค่หน้าตามา แต่เอาคอนเซปต์ของผู้ชักใหญ่อยู่เบื้องหลังราชวงศ์ ในขณะที่รัสปูตินเนี่ยเป่าหูพระเจ้าซา Yuri ก็เป่าหูผสมล้างสมองพรีเมียร์โรมานอฟ ความอัจฉริยะของการออกแบบนี้คือความขัดแย้ง ลองสังเกตดูโรมานอฟเนี่ยถูกออกแบบมาให้ดูตลกอ้วนท้วนดูเป็นมิตรแบบมนุษย์ลุง ซึ่งมันยิ่งส่งให้ Yuri ที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ย ตัวละครที่ดูผอมแห้งและสายตาอำมหิตดูน่ากลัวขึ้นหลายเท่าตัว มันคือการออกแบบที่บอกเราทันทีว่า ไอหมอนี่แหละตัวร้ายของจริง แต่แค่ประวัติศาสตร์มันยังไม่พอสำหรับ Red Alert นะครับ มันต้องมีความเป็น B-movie Sci-Fi เข้าไปผสม การเพิ่มอุปกรณ์ครอบศีรษะ ท่อส่งสารเคมี และสัญลักษณ์รอยสักบนหน้าผากเปลี่ยนให้เขาเนี่ยกลายเป็น techno wizard หรือพ่อมดในโลกวิทยาศาสตร์ มันดูเวอร์ มันดูลิเก แต่มันดู cool อะ และสิ่งที่ทำให้ดีไซน์นี้ดูสมบูรณ์แบบคือสีนะครับ ในขณะที่พันธมิตรเนี่ยคือสีฟ้า โซเวียตคือสีแดง ฝ่ายของ Yuri ที่ในภาคเสริมนะเลือกใช้สีม่วง สีความลึกลับ พลังจิต และความสูงส่ง ซึ่งฉีกตัวเองออกจากสงครามเย็นแบบเดิมๆโดยสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้คือส่วนผสมของความบ้าคลั่งที่ลงตัว แต่ดีไซน์ที่เท่แค่ไหนก็คงไร้ความหมาย ถ้าสิ่งที่เขาทำในเกมนั้นมันไม่โกง จนคนเล่นเนี่ยต้องร้องขอชีวิตนะครับ ในเกมวางแผนทั่วไปเนี่ยสูตรสำเร็จคือใครสร้างรถถังเยอะกว่าคนนั้นชนะ แต่ Yuri นั้นฉีกกฎนั้นทิ้งนะครับ เพราะ Yuri เนี่ยกองทัพของคุณคือกองทัพของเรา mechanic หลักอย่าง Mind Control ไม่ใช่แค่ลูกเล่น แต่มันคือฝันร้าย ลองนึกภาพคุณเนี่ยปั๊มรถถังมาแพงๆ แต่โดนตัว Yuri โคลนราคาถูกๆโบกมือทีเดียว รถถังคันนั้นเนี่ยหันปากกระบอกปืนกลับมายิงฐานคุณเอง ความรู้สึกสิ้นหวังแบบนั้นแหละ ที่ทำให้ Yuri เป็นอมตะ สิ่งที่ทำให้ Yuri เนี่ยเป็น iconic ไม่ใช่แค่เก่ง แต่คือความกวนประสาทของ unit นะครับ ฝ่ายพันธมิตรมีเทคโนโลยีไฮเทค โซเวียตมีความถึกทน แต่ Yuri มีจานบินที่ดูดเงินดูดไฟคุณได้ มีรถแม่เหล็ก ที่ยกรถถังคุณนั้น ที่ยกรถถังคุณลอยเคว้งคว้าง แล้วกลับไปบดทิ้งในเครื่องบดเนื้อ glider เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินอีก มันคือฝ่ายที่ออกแบบมาเพื่อปั่นป่วนจิตใจผู้เล่นฝั่งตรงข้ามโดยเฉพาะ ความโกงของฝ่าย Yuri ในภาค Yuri's Revenge มันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าเกิดวัฒนธรรม No Yuri ในโหมด multiplayer นะ คิดดูสิ ตัวละครนี้เนี่ย iconic ขนาดไหน ขณะที่คนเล่นเนี่ยยังต้องตั้งกฎกันเองว่าห้ามเล่น เพราะมันรับมือยากเกินไป แม้กระทั่งในเวอร์ชัน mod ที่ผมเล่นเนี่ย C&C Reloaded เนี่ย เวลาผมเล่นโหมดคนเดียวเนี่ย มันจะมีโหมด Random ใช่ไหม Random Unit เนี่ย มันจะมีโหมดเสริมเลยว่า Random No Yuri สุ่มได้แต่ห้ามฝ่าย Yuri มันขนาดนั้นน่ะ และที่ขาดไม่ได้คือ Super Weapon ที่โหดที่สุดนะครับ Genetic Mutation แล้วก็ Psychic Denominator ที่ไม่ได้ฆ่าทหารคุณ แต่เปลี่ยนพันธุกรรมทหารให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด รับใช้เขาฟรีๆ นี่คือ game design ที่ตอกย้ำ character ความเป็นผู้บงการชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่แน่นอนระบบเกมที่ยอดเยี่ยม จะไร้ความหมายทันทีถ้าขาดผู้ถ่ายทอดที่สมน้ำสมเนื้อ และนั่นนำเราไปสู่หัวใจสำคัญของคลิปนี้ ชายผู้มอบจิตวิญญาณให้กับ Yuri และทำให้เราเชื่อสนิทใจว่าเขานั้นคือจอมบงการโลก Udo Kier มีคำกล่าวว่าดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ แต่สำหรับ Udo Kier ดวงตาคู่นั้นคืออาวุธ สิ่งที่ทำให้ Yuri ไม่ใช่แค่ตัวร้ายการ์ตูนทั่วไป คือการแสดงของ Udo Kier นักแสดงชาวเยอรมันผู้มากประสบการณ์ เขามีดวงตาที่สีฟ้าจัดจ้าน และสายตาที่จ้องมองมาเหมือนจะทะลุเลนส์กล้อง เข้ามาควบคุมเราจริงๆ ในยุคที่เกมใช้คนแสดงจริงเนี่ย มักจะถูกมองว่าเป็นเรื่องตลกหรือเกรด B แต่ Udo Kier นั้นกลับเล่นบทนี้ด้วยความจริงจังขั้นสุด เขาไม่ได้เล่นให้ดูตลก เขาเล่นด้วยความเยือกเย็น สุขุม และนั่นแหละคือเสน่ห์ ความน่าเกรงขามของเขา คือสิ่งที่แบบในเรื่องหลุดโลกของเกมภาค 2 ให้ดูสมจริงขึ้นมาได้ และอย่างที่รู้กันเนาะว่าตัว Udo Kier เนี่ยเสียชีวิตไปในวัย 81 ปี แล้วก็จะมีผลงานที่สุดท้ายของเขาที่เล่นในเกมของโคจิมะด้วยนะครับ มันไม่ใช่แค่การสูญเสียนักแสดงยอดฝีมือคนหนึ่งของวงการ แต่สำหรับพวกเราชาวเกมเมอร์ มันเหมือนเรานั้นได้สูญเสียผู้นำคนสำคัญในความทรงจำวัยเด็กไป แม้กายหยาบจะจากไป แต่ผมก็เชื่อว่าเสียงทุ้มต่ำ สำเนียงอันเป็นเอกลักษณ์ และสายตาคู่นั้น จะยังคงถูกจารึกอยู่ในไฟล์เกม และความทรงจำของผู้เล่น RTS ทั่วโลกตลอดไป เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเป็นตัวละครที่โผล่แค่ภาคเดียวกับภาคเสริม ก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างตำนาน ถ้าคุณใส่วิญญาณลงไปในการแสดงมากพอ
Do me this favor.
แม้เวลาจะผ่านไป 20 กว่าปี และตัวเกมต้นฉบับจะเก่าจนต้องลง patch นะครับ แต่ชื่อของ Yuri ก็ไม่เคยจางหายไป เขากลายเป็นมีมระดับสากล ประโยคอมตะ ประโยคอย่าง Be one with Yuri หรือ My Life for Yuri กลายเป็นคำทักทายของคนรู้ใจ มันแสดงให้เห็นว่าคาแรคเตอร์นี้มันติดหนึบในสมองคนขนาดไหน และที่สำคัญที่สุดชุมชนชาว mod นะครับ เขาต้องขอบคุณ mod ระดับตำนานอย่าง Metal Omega หรือ Red Resurrection ที่ช่วยสานต่อเจตนารมณ์ของฝ่าย Yuri ให้โหดขึ้น ล้ำขึ้น และคงความขลังไว้ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งมาจับเกมนี้เนี่ยยังคงสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขามของเขาอยู่เสมอ อย่างภาคที่ผมเล่นเนี่ยคือ C&C Reloaded เนาะที่ก็เพิ่มแคมเปญของ Yuri เข้ามาด้วยนะครับ และความดังมันขนาดไหนจำได้เลยว่าในวัยมัธยมเนี่ยในห้องคอมมันเนาะ แน่นอนผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องเกมไม่ตอนนั้น และผู้คนในห้องเนี่ยก็เล่นเกมหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น .A ที่เขาเรียกกัน Counter แล้วก็แน่นอน Yuri ตอนแรกผมก็งงอะไรคือเกม Yuri ตอนนั้นผมก็เป็นติ่งอนิเมะก็แบบอุ๊ย Yuri แบบหญิงๆเหรอ แน่นอนก็ไม่ใช่นะครับและนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมรู้จักเกมแฟรนไชส์นี้ สรุปแล้วทำไม Yuri ถึง iconic คำตอบก็คือความลงตัวที่สมบูรณ์แบบ ดีไซน์ที่ผสมความจริงกับไซไฟอย่างลงตัว gameplay ที่ปั่นป่วน และน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ RTS และจิตวิญญาณการแสดงของ Udo Kier ที่มอบชีวิตให้กับตัวละครนี้ เขาไม่ใช่แค่ตัวร้ายดาดๆที่มาให้เรายิงทิ้งและจบไป แต่เขาคือบททดสอบ คือฝันร้าย คือสีสันที่ทำให้ Red Alert 2 กลายเป็นเกมอมตะ แม้ในอนาคตเราอาจจะไม่เห็นภาคต่อ หรือนักแสดงต้นแบบจะจากเราไปแล้ว แต่ในโลกของ Command and Conquer จิตของเขานั้นจะยังคงอยู่ตลอดไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืม Yuri is Master.
I'm Yuri. Obey me.